สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ก่อนแบ่งปันไม้ขออนุญาตแจ้งวิธีการสั่งซื้อก่อนนะคะ เผื่อใครเพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะ อาจจะยังไม่ทราบวิธีการสั่งซื้อเนาะ วิธีการสั่งซื้อง่ายมากเลยคือดูคลิปแล้วนะคะ ชอบต้นไหน ให้จดชื่อนะคะ แล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะคะ เบอร์นี้โทรได้ค่ะ แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะคะ ส่วนค่าจัดส่งคลิปเป็นแบบเหมาๆค่ะ อยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ได้มีการบวกเพิ่มนะคะ เหมาจ่ายไปเลยแค่ หกสิบ บาท ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้ค่ะนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ หนูเปิดที่ต้นนี้เลยนะคะ นางรากสดค่ะนางรากสดคลิปนี้ดูให้จบนะ มีไม้เก่ามาแบ่งหลายตัวเหมือนกันนะคะ ไม้เก่าไม้ใหม่แบ่งคละเคล้ากันไปนะคะ มีหลากหลายเลยนะ เริ่มที่นางรากสดก่อนกระถางสี่ค่ะ นางรากสดกระถางสี่ต้นที่หนึ่งแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคะ ท่านไหนที่เลือกนะคะ หมายถึงว่าแบบเอ้ยเราชอบชอบต้นนี้จังเลย ชอบต้นที่หนึ่งจังเลย บอกหมายเลขได้นะคะ บอกชื่อพร้อมแจ้งหมายเลขได้เลยนะคะ ขอนางรากสดกระถางสี่ต้นที่หนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ นะคะ หนูจะได้ล็อกไม้ไว้ให้เลย แต่ถ้าใครไม่เลือก หนูขออนุญาตเลือกให้นะคะ แค่นั้นเองนะคะ ท่านใดไม่เลือกก็เลือกให้เลยอย่างนี้ ก็แจ้งหนูได้เลยนะคะ นางรากสดต้นที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ นางรากสดนะคะ ตับนางสงกรานต์ค่ะ ต้นที่สองหลอดใหม่ด่างนะคะ เออไม่ใช่ หลอดใหม่ก็ป้ายนะคะ นะคะ เห็นเลยนะ หลอดใหม่ก็ป้ายนะ รากสดต้นที่สองค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต้นโตๆเลยนะคะ รากสดต้นที่สามค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ป้ายสวยมาก รากสดต้นที่สามค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะที่ไซส์ใหญ่หน่อยค่ะ นางรากสดเหมือนกันนะคะ วันนี้มีเป็นเซตให้เลยนางรากสดนะคะ อ่ะ ต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ น้องอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ต้นโตแล้วนะ หนูขอที่สองร้อยบาทค่ะ อ่ะ เทียบกับขนาดฝ่ามือให้ดูนะคะ ใบยาว ใบยาวเท่าฝ่ามือเลยนะคะ แล้วก็ป้ายสวยทุกใบค่ะ ต้นนี้ฟอร์มสวยมาก อยู่ในกระถางห้าแบ่งให้ที่สองร้อยบาทค่ะ ส่วนต้นนี้ อ่ะ น้องมีหน่อแล้วนะคะ มีหน่อแปลว่ามีหัวนะ นี่เลยให้ดูนี่นะคะ ขอที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เพราะว่าเป็นไม้เป็นอันนี้เป็นไม้หน่อด้วย อ่ะโอเค น้องเป็นไม้หน่อด้วยนะคะ ไม้หน่อเนี่ยมันจะมีเขี้ยวติดเวลาเราแยกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีงอกออกมาด้วยอย่างนี้เลยนะ ต้นนี้หนูขอที่สองร้อยห้าสิบบาท ขอมากกว่าเมื่อกี้สักห้าสิบแล้วกันเนาะ นางรากสดค่ะ กระถางหกค่ะ ต้นนี้กระถางหกต้น ถ้านับเป็นต้น ต้นนี้คือต้นที่ห้านะคะ หรือไม่ก็แจ้งหนูว่าต้นที่มีหน่อก็ได้นะคะ รากสดต้นที่มีหน่อนะคะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาค่ะ ใครยังไม่มีชายชนเก็บตั้งแม่นะคะ เชิญทางนี้เลย น้องอยู่ในกระถางหกนิ้ว หกหรือ ห้าจุดห้า หนูไม่แน่ใจกับกระถางห้ากับหกเนี่ย ถ้าห้ากับหกจะแยกกันชัดเจน แต่ ห้าจุดห้า กับหกนี่มันไม่ชัดนะอ่ะ ชายชนนะคะ ไซส์ตั้งแม่ เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะ ดูจากใบนี้ นี่ ใบเท่าฝ่ามือนะคะ ต้นใหญ่ต้นโต เทียบขนาดกับตู้ เทียบขนาดกับขอบตู้นะคะ อยู่ประมาณนี้ ประมาณเกือบสามสิบเซนแล้วนะคะ หลอดใหม่แดงแป๊ดไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยนะคะ หลอดใหม่แดงแป๊ดไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อย ป้ายจัดๆแบบนี้ทุกใบไม่มีหลุดนะคะ กระถางนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่ะ แผ่นให้ดูเต็มเต็มฟอร์มนะคะ กระถางนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบไซส์ตั้งแม่ค่ะ ชายชนค่ะ ก็ป้ายให้สุดนะคะ ต่อที่ต้นนี้เลยนะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ องค์หญิงทอฝันเดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูที่หน้าจอนะสำหรับองค์หญิงทอฝันนะคะ วันนี้มีแบ่งสามกระถางด้วยกัน กระถางสี่ขอที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ป้ายสวยทุกใบสีสดนะคะ ป้ายสวยสีสดแบบนี้เลย อมชมพูระเรื่อแบบนี้เลยนะคะสำหรับองค์หญิงทอฝันกระถางที่หนึ่งค่ะ ดูหลอดใหม่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆองค์หญิงทอฝันต้นที่หนึ่งกระถางสี่ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หลอดใหม่ป้ายเหมือนกันนะคะ ทอฝันต้นที่สองกระถางสี่อ่ะไม่ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่าขาวมาเลยสำหรับหลอดใหม่นะคะ ขาวคือป้ายนะ เพราะว่าองค์หญิงทอฝันพื้นใบคือสีแดงนะคะ พื้นใบแดงป้ายขาวนะ องค์หญิงทอฝันกระถางที่สองขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ ป้ายสวยนะคะอ่ะให้ดูอีกทีกระถางสองอ่ะเผื่อไม่ชัด ส่วนกระถางสามอยู่ในกระถางห้านิ้วหนูขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท องค์หญิงทอฝันกระถางห้านิ้วต้นที่สามขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต้นโตนะคะ ขอที่ร้อยแปดสิบค่ะ องค์หญิงทอฝันมีแบ่งสามกระถางค่ะ หนึ่ง สอง สาม เลือกได้เลยนะคะ หนึ่ง สองร้อยยี่สิบ กระถางที่สาม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นจะป้ายสวยไม่มีหลุดนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพหน้าอ่าขึ้นภาพต้นแม่ให้ที่หน้าจอนะจ๊ะต้นนี้หน่อยนะคะ หลวงพ่อพูนใครยังไม่มีเก็บนะคะ ตอนนี้กระแสมาแรงมากนะคะ ใบหอกใบไผ่กระแสมาแรงจริงๆนะคะ ฉุดไม่อยู่เลยนะคะ ต้นนี้หนูขอที่สองร้อยห้าสิบบาท หลวงพ่อพูนกระถางห้ากัดสีแล้วนะคะ ฟอร์มสวย ฟอร์มสวยมากๆเลยนะ ให้ดูฟอร์มใบก่อน เนี่ย ไม่มีแบบว่าทิ้งใบเลยใบดกมากนะคะ ใบดกนะ กระถางห้าค่ะ ดูใบก่อนกี่ใบเนี่ย เกือบสิบอะสองสี่ เจ็ดอ่ะสิบใบพอดีอ่ะ หลวงพ่อพูนค่ะ กระถางห้านิ้วกัดสีแล้วนะคะ ถ้าไปไล่แดดนี่จะชมพูมากเลย ถ้าไปโดนแดดจัดๆอีกนะคะ จะชมพูกว่านี้ได้อีกนะคะ เนี่ยสวยมาก หลวงพ่อพูนกระถางห้าขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้าบอนดำสักหนึ่งต้นนะคะใบไม่ได้เช็ดใบให้เลยค่ะเธอ คราบน้ำฝน กร้านมาก ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายแล้ว อ่ะ อ่าดุสิตธานีค่ะ กระถางสี่นะคะ ไม้ดำ ไม้ดำ มีเม็ดแบบนี้อยู่ในตับสะพานนะ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ ดุสิตธานี หรือตับอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้อะ <laughs> จำไม่ได้จริงๆ อ่ะ กระถางนี้ขอที่เท่าไหร่ดีเธอ ไหนดำๆเข้มๆ สวยๆ แบบนี้ เอาไปร้อยเดียวพออ่ะ ขอที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ดุสิตธานีมีกระถางเดียวนะคะ ดุสิตธานีหนึ่งร้อยบาทกระถางสี่จ้า ใครชอบหวานๆเข้มๆ ต้นนี้บันดาลทรัพย์หน้าชมพูค่ะ บันดาลทรัพย์หน้าชมพูนะคะ สวยมาก บันดาลทรัพย์หน้าชมพูถ้าโตเต็มอ่าเต็มฟอร์มนะคะ กระดูกจะเข้มกว่านี้และตัดกับสีชมพูสวยมาก บันดาลทรัพย์มีแบ่งสามกระถางฟอร์มนี้เลยนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ต้นโตแล้วนะ ต้นสูงประมาณนี้แล้วนะคะ เกินฝ่ามือแล้วนะ หนูแบ่งให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับบันดาลทรัพย์นะคะ หน้าหวานกระดูกเข้ม บันดาลทรัพย์ต้นที่หนึ่งค่ะ บันดาลทรัพย์ต้นที่สองค่ะ ไปไวนิดนึงเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ บันดาลทรัพย์ต้นที่สามค่ะปะ ฟอร์มสวยทุกต้นค่ะ ฟอร์มสวยทุกต้นเลยนะคะ บันดาลทรัพย์หนึ่งนะคะร้อยห้าสิบ บันดาลทรัพย์สองค่ะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะอ่ะ อ๋อ อันนี้ต้นเดียวโอเค บันดาลทรัพย์สองค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ และบันดาลทรัพย์ต้นสามค่ะร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันมีแบ่งสามต้นค่ะสำหรับบันดาลทรัพย์ค่ะ บันดาลทรัพย์หน้าหวานนะคะ ต้นฟอร์มเต็มเต็มอ่าเต็มวัยเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรฟอร์มเต็มอ่ะ กัดชมพูแล้วกระดูกจะเข้มกว่านี้อีกนะคะสำหรับบันดาลทรัพย์จะสวยมากนะคะ หน้าหวานน่าเก็บนะ สีนี้น่าเก็บนะคะ บันดาลทรัพย์มีแบ่งสามกระถางกระถางละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ นี่นะคะ มีนามว่าโฉมปราดนะคะ โฉมปราดไม่ใช่สีปราดนะคะ โฉมปราดนะคะ สะโพกผายแบบนี้นะคะ หนูมีแบ่งให้สองกระถางนะคะ อ่ะ กระถางที่หนึ่งน้องอยู่ในกระถางห้านิ้วกัดสีแล้วนะคะ ไม่ต้องลุ้นนะคะ น้องกัดสีให้แล้วนะคะ กระถางห้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งค่ะสำหรับโฉมปราดนะคะ ต้นที่หนึ่งขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบ กระถางที่สองมีสองต้นในกระถางขอที่สองร้อยบาทค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไม่ต้องไม่ต้องเพ่งขนาดนั้นนี่ไงเห็นเลยนะคะ ไม่ต้องเพ่งขนาดนั้นอ่ะโฉมปลากระถางที่สองมีสองต้นในกระถางขอที่สองร้อยบาทค่ะโฉมปลามีสองกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางที่สอง สองร้อยบาทนะคะ ชอบต้นไหนเลือกได้เลยค่ะ ระบุหมายเลขได้เลยนะคะโฉมปราดหนึ่งโฉมปราดสองจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบและสองร้อยค่ะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน พื้นขาวกระดูกเขียวแบบนี้กัดสีแล้วนะคะ น้องมีสองต้นในกระถางมีนามว่าเอกราชนะคะ เอกราชนะ เอกราชจะต่างกับดอนเจดีมีต้นเหลือมั้งปะ มีเหลือไหมตู้นู้นอะ ไม่กัดสีไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูความต่างนะคะ ระหว่างเอกราชกับดอนเจดีไม่เหมือนกันนะ ถ้าดอนเจดีจะเป็นบอนใบยาว คือยาวเลยนะคะ เอกราชเป็นบอนใบยาวเหมือนกันแต่ยาวป้อมสั้นแบบนี้นะคะ เหมือนรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะการกัดสีกัดลายเหมือนกันนะคะ คือพื้นขาวกระดูกเขียวตัดกันแบบนี้เป็นลายไทยสวยมากนะคะ กระดูกขึ้นเป็นลายไทยแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้มีแบ่งให้สองต้นในกระถาง หนูขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มสวยนะคะ ฟอร์มสวยใบดกๆเลย นะคะ ฟอร์มสวยใบดกๆเลย อ่ะ นี่เห็นปะ นี่คือดอนเจดี อันนี้คือดอนเจดี เห็นปะ ใบจะยาว ยาวไปเลย แต่ถ้าเอกราชคือใบยาวเหมือนกัน เพราะว่าวางหูนะคะ วางหูฉีกทะลุถึงสะดือก็คือใบยาว แต่ว่าเอกราชเนี่ยเขาจะเป็นใบป้อมสั้นเหมือนใบโพ ดอนเจดีจะเป็นใบยาวไปเลยนะ เรียวไปเลยนะคะ ไม่มีสะโพก อ่ะ นี่ ต้นนี้แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มสวยค่ะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอกราชค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ บอนเก่ามีนามว่าเจ้าล้านช้าง เจ้าล้านช้างจะ ป้ายชมพูนะ ไม่ใช่นางไหมนะ แยกให้ออกเด้อ <laughs> นี่นะคะ น้องจะป้ายชมพูแบบนี้เลย อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ เต็มฟอร์ม ต้นเต็มฟอร์มจะประมาณนี้สำหรับเจ้าล้านช้างนะคะ พื้นเขียวเม็ดขาวป้ายชมพูค่ะ น้องจะป้ายชมพูนะคะ ไม่ใช่ป้ายแดงนะ อ่ะ แบ่งต้นลูกค่ะ แบ่งต้นกระถางสี่ป้ายทุกใบหลอดใหม่ก็ป้ายนะคะ แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะสำหรับเจ้าล้านช้างไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดหรอกนะคะ นี่ อ่ะ แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะคะ ต้นโตแล้วนะ ต้นโตขนาดพอพอสมควรแหละเนาะ ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ เจ้าล้านช้างนะคะ กระถางสี่แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ป้ายทุกใบ หลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ เจ้าล้านช้างหนึ่งร้อยแปดสิบจ้ากระถางสี่นิ้วค่ะ อ่า ดูต้นแม่แล้วเห็นรู้เลยนะคะ ให้ดูต้นแม่นี่รู้เลยนะคะ รามสูรค่ะ ยักษ์รามสูรนะคะ หนูมีแบ่งให้ทั้งหมดหกกระถางด้วยกันนะคะ นี่คือรามสูรนะคะ เต็มฟอร์มนะ ต้นแม่เป็นแบบนี้นะคะ รามสูรมีแบ่งให้หกกระถางด้วยกัน เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ เริ่มเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะ นี่นะคะ อ่ะมีแบ่งให้หกกระถางฟอร์มใกล้เคียงกันนะคะใครไวใครได้นะคะหนูแบ่งให้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับรามสูรนะ แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะกระถางสี่นะคะ รามสูรนะยักษ์รามสูรแบ่งให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบมีหกกระถางเท่านั้นนะคะหนูขออนุญาตไม่ระบุหมายเลขนะขออนุญาตไม่ระบุหมายเลขนะคะแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาททั้งหมดหกกระถางด้วยกันค่ะชอบก็โทรมาแจ้งได้เลยนะคะยักษ์รามสูรค่ะ เป็นบอนที่ ตามหากันทุกคลิปนะคะคลิปไหนมีคือแบบว่าพี่หมดยังพี่หมดยัง <laughs> จะเป็นเสียงเดียวกันหมดนะคะรามสูรมีหกกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะน้องอยู่ในกระถางสี่ฟอร์มใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวหนูยกให้ดูนิดนึงนะคะประมาณนี้ นะคะ ฟอร์มใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยนะคะหนูก็เลยไม่ได้ยกให้ดูเนาะอาจจะไม่ได้ให้เลือกอ่าไม่ใช่ว่าไม่ให้เลือกนะคะก็คือใครโทรมาหนูก็จะเลือกต้นสวยให้ก่อนแหละนะสวยทุกต้นแหละไม่ใช่ว่าต้นสวยคือสวยทุกต้นนะ สวยทุกต้นนะคะรับประกันความสวยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถางค่ะรามสูรขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะต้นโตเต็มฟอร์มขององคตถือสารนะคะต้นนี้นะ บอนเป็นบอนป้ายนะคะองคตถือสารเป็นบอนป้ายนะคะเป็นหนุมานหนึ่งตัวนะคะเป็นก็เรียกว่าอะไรเธอก็หนุมานเนาะ เป็นลิงหนึ่งตนนะคะในตับรามเกียรติ์นะคะมีนามว่าองคตถือสารพื้นเขียวป้ายชมพูค่ะ อันนี้ขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะมาให้ดูตัวอย่างตอนโตขององคตถือสารเนาะเดี๋ยวหนูให้ดูต้นที่แบ่งน้องอยู่ในกระถางห้าทุกกระถางนะคะอยู่ในกระถางห้าทุกกระถาง องคตถือสารต้นที่หนึ่งค่ะ น้องเปิดป้ายมาแล้วนะคะเห็นปะป้ายชมพู พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะองคตถือสารต้นที่หนึ่ง องคตถือสารต้นที่สองค่ะอันนี้ก็ออกเปิดหน้าแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ยดู กัดชมพูละเริ่มมากัดชมพูอมส้มมาแล้วนะคะชมพูอมส้มเนาะไม่ใช่ชมพูจ๋านะคะเป็นชมพูอมส้มอันนี้ต้นที่สามค่ะองคตถือสารป้ายเหมือนกัน นะคะองคตถือสารต้นที่สามมีทั้งหมดสามกระถางด้วยกันแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทค่ะบอนเก่าหายากนะองคตถือสารราคาแรงมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้บอนเก่าราคาแบบว่าสูงกว่าบอนด่างบางตัวอีกนะคะองคตถือสารแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะมีสามกระถางด้วยกันค่ะหนึ่ง สองและสามแจ้งหมายเลขได้เลยนะคะสำหรับองคตถือสารค่ะ อ่ามาเซตบอนป้ายกันบ้างค่ะเซตนี้นะคะมีสามกระถางน้องมีนามว่ารัศมีเงินค่ะ รัศมีเงินนะคะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับอัปสรสวรรค์พรหมพิมานเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะไหนๆก็ไหนๆละหนูหยิบอัปสรมาให้ดูด้วยเลยนะคะ จะได้แบบ เห็นภาพชัดเนาะ จะได้เห็นภาพชัดว่าเฮ้ยอ๋อมันเป็นตระกูลเดียวกันตระกูลเดียวกันในที่นี้คือแผลงไปแผลงมานี่แหละค่ะกลับจากต้นนั้นกลับมาเป็นต้นนี้ <laughs> ประมาณนั้นเนาะอ่ะ รัศมีเงินมีแบ่งสามกระถางนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทป้ายทุกใบแล้วนะคะป้ายทุกใบนะคะสวยเลยนะคะรัศมีเงินค่ะหนึ่งร้อยนะคะมีสามกระถางด้วยกัน พื้นเป็นพื้นขาวพื้นขาวนะคะพื้นใบขาวป้ายเขียวนะคะสำหรับ รัศมีเงินนะคะมีสามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาท อับสรสวรรค์ค่ะอับสรสวรรค์มีสามกระถางเหมือนกันนะคะมีแบ่งให้สามกระถางป้ายจัดๆแบบนี้เหมือนกันค่ะสำหรับอับสรสวรรค์ค่ะแบ่งให้สามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะ ชุดเซ็ตบอนป้ายนะคะบอนป้ายนะรัศมีเงินสามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยและอับสรสวรรค์มีสามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันอยู่ในกระถางสี่ทั้งคู่นะคะชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าจ้าชมพูทวีปป้ายจัดๆค่ะมีแบ่งสามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ชมพูทวีปนะคะมีแบ่งสามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยป้ายทุกใบไม่มีหลุด และป้ายจัดมากนะคะป้ายจัดๆเลยกระถางสี่ค่ะ ป้ายทุกใบเลยค่ะไม่มีหลุดเลยนะสามกระถางค่ะสำหรับชมพูทวีปโอ้คลิปนี้บอนป้ายเยอะเหมือนกันนะป้ายใหม่ใกล้ป้ายเก่ามีครบเลยนะคะชมพูทวีปนะคะใครยังไม่มีจัดไปได้เลยค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทกระถางสี่นิ้วนะคะมีแบ่งสามกระถางเท่านั้นค่ะสำหรับชมพูทวีปป้ายสวยทุกใบไม่มีหลุดทุกต้นนะคะเหมือนกันเลยนะคะป้ายสวยๆเลยค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้าต้นนี้นะคะเทพเทวฤทธิ์ค่ะป้ายสวยไม่มีหลุดนะคะหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาเห็นแดงระเรื่อแบบนี้ก็ป้ายเหมือนกัน เทพเทวฤทธิ์แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะวันนี้เซ็ตบอนป้ายของจริงนะคะวันนี้เซ็ตบอนป้ายของจริง เทพเทวฤทธิ์แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะป้ายจะจัดแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ากระถางสี่นิ้วนะคะเทพเทวฤทธิ์ค่ะต่อที่ต้นนี้เทราปตี เทราปตีมีแบ่งสองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะเอาไปต้นที่หนึ่งค่ะหนูให้ราคาเท่ากันเลยเทราปตีต้นที่หนึ่งนะคะหน้าหวานเลยหนึ่งร้อยห้าสิบ เทราปตีต้นที่สองดูใบใหม่ก่อนสวยมากเทราปตีต้นที่สองค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ เล็กใหญ่เลือกเอานะคะชอบแบบไหนนะหนึ่งหรือสองแจ้งหนูได้นะคะเทราปตีหนึ่งเทราปตีสองต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นน้องอยู่ในกระถางสี่เท่ากันเลยนะคะอยู่ในกระถางสี่เหมือนกันนะคะต้นที่หนึ่งจะหน้าหวานนิดนึงนะคะแต่ว่าต้นที่สองใบใหม่ก็เปิดหวานมาแล้วนะคะแล้วแต่ชอบนะแจ้งได้นะคะระบุหมายเลขได้เลยจ้าไปให้สุดนะคะป้ายให้สุดแล้วหยุดที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะเท้ารำไพต้นโตๆกระถางห้าค่ะ เท้ารำไพนะคะ ป้ายสวยกระถางห้าดูป้ายสวยจริงเนี่ยดูดี ป้ายทุกใบสีสดๆนะคะ ขอที่สองร้อยบาทกระถางห้านิ้ว เท้ารำไพกระถางห้าค่ะ คราวที่แล้วใครไม่ทันมาจัดกระถางนี้ไปเลย <laughs> เท้ารำไพค่ะ ขอที่สองร้อยบาทจ้ากระถางห้านะคะอ่ะมาดูต้นนี้กัน เดี๋ยวดับร้อนนะคะ ขั้นบอนป้ายด้วยแตงโมสักสองกระถางค่ะ แตงโมกระถางสี่นะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ และแตงโมกระถางที่สองค่ะ กระถางสี่นิ้วเหมือนกันนะคะ หนูแบ่งให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะคะ เพราะว่าเปิดหน้ามาเหมือนกันแล้วนะคะ เปิดหน้าแดงมาเหมือนกันแล้วนะคะ ชอบต้นไหนก็แจ้งได้หนึ่งหรือสองหรือรับทั้งสองก็แจ้งได้เลยนะคะ แตงโมมีแบ่งสองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะอ่ามาที่ต้นนี้ค่ะ อสงไขยไม่ป้ายนะคะ เหมือนมีคนถามหาอยู่เนาะ อสงไขยไม่ป้ายนะคะ เขาจะแผงชมพูเต็มใบเลยนะคะ น้องจะมีนามว่าเจ้าพญานาหมื่นนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่ค่ะ หนูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ เจ้าพญานาหมื่นนะคะ อสงไขยไม่ป้ายค่ะ หรือเรียกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เขามีชื่อแล้วนะ ก็คือเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ห้า อ่า หนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางสี่นิ้ว กระถางสี่ฟอร์มสวยนะ ฟอร์มนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เจ้าพญานาหมื่นค่ะ หนึ่งกลุ่มค่ะ เงินทองนาคนะคะ มีทั้งเม็ดขาว เม็ดแดง เม็ดชมพู <laughs> หรือเปล่า ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ มีสองสี ดูดูผิด เม็ดชมพู เม็ดแดงนะคะ แล้วก็พื้นเหลืองนะคะ เลยเรียกเป็นเงินทองนาคเนาะ อ่ะ แบ่งให้สองกระถางค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เงินทองนาคนะคะ ไม้เหลืองนะ เงินทองนาคชื่อดีมากเลยค่ะลูกค้า ชื่อดีมากเลยนะ เงินทองนาคค่ะ แบ่งให้กระถางละหนึ่งร้อยบาท มีสองกระถางค่ะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ อ่ะ ให้ดูก่อน สีเริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ยปะ สีเริ่มมาแล้วนะ แบ่งให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ มาที่ไม้หินนะคะ ไม้หิน ทำไมหนูถึงเรียกว่าไม้หิน เพราะว่าทำยากมากพญาดำรงนะคะ ทำป้ายยากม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 ากนะคะ พญาดำรงกระถางห้านะคะ แต่ว่าต้นนี้ป้ายสวยทุกใบ บอนเก่านะคะ ใบเงาวับเลยนะคะ สำหรับพญาดำรงอ่าใบอื่นอาจจะไม่ค่อยสวย เพราะว่าอาจจะโดนคราบน้ำฝนมาบ้างนะคะ แต่ใบใหม่นี่คือเงาวับสวยงามนะคะ พญาดำรงกระถางห้านิ้วขอที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เพราะว่าทำยากจริงๆนะคะ ป้ายทุกใบเลยนะคะ หนูให้ดูทุกมุมอย่างนี้ดีกว่า อ่า นี่นะคะ เห็นไหม ป้ายทุกใบนะคะ ต้นนี้สวยนะคะ พญาดำรงต้นนี้สวยมาก ป้ายสวยใบเงาวับเลยค่ะ พื้นเขียวป้ายแดงหรือพื้นแดงป้ายเขียว พื้นเขียวป้ายแดงนะคะ แบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ พญาดำรงค่ะ ซับพนมนะคะซับพนมนะคะ บอนใบยาวนะคะ บอนใบยาวพื้นชมพูกระดูกเข้มแบบนี้นะคะซับพนมมีแบ่งสองกระถางค่ะต้นนี้ซับพนมนะคะ แบ่งสองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ กระถางที่หนึ่ง ซับพนมกระถางที่สองค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีแบ่งสองกระถางค่ะสำหรับซับพนมนะคะ ขออนุญาตให้ดูตัวอย่างตอนโตอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แบ่งให้ที่สองกระถางค่ะหนึ่งและสองชอบต้นไหนแจ้งได้ค่ะซับพนมค่ะต้นนี้ค่ะ พระนารายณ์ปราบนนทกนะคะ บอนเก่าอีกหนึ่งตัวนะคะวันนี้มีแบ่งหนึ่งกระถางค่ะ พระนารายณ์ปราบนนทกต้นโตๆสูงเท่าไม้บรรทัดแล้วนะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอจ้ะ อ่ะเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกัดสีแล้วนะคะ พระนารายณ์ปราบนนทกต้นนี้อ่ะหนูหนูเทียบกัน เทียบให้ดูแบบนี้เลย พระนารายณ์ปราบนนทกค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้นะคะ ปิดท้ายที่ต้นนี้เพชรพระอุมาค่ะ บอนเก่าพื้นแดงกระดูกเข้มนะคะ เป็นไม้กัดสีนะ เป็นไม้กัดสีค่ะ เพชรพระอุมาแบ่งให้สามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ มีสองต้นในกระถางนะ อย่างนี้ก็มีหน่อข้างๆมาหนึ่งหน่อนะ เนี่ยเล็กๆนะคะ อันนี้ก็มีนี่ค่ะ ออกข้างเหมือนกัน อ่ะ ต้นนี้ก็มีเหมือนกัน ต้นนี้ก็มีอีกหนึ่งต้นนะคะ แบ่งให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่ากันค่ะสำหรับเพชรพระอุมาเริ่มกัดสีแล้วนะ บอนเก่าต้นนี้น่าเก็บนะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะสำหรับเพชรพระอุมานะคะ แบ่งให้สามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบต้นไหนให้จดชื่อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ โทรได้ แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้ สแกนไว้ก่อนได้นะคะ แอดไลน์ไว้ก่อนได้เลยนะ เจอเจอกันครั้งหน้าเผื่อเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ